ลมมันหอบเอากลิ่นดิน กลิ่นดอกลั่นทมเน่าๆ มาปะทะหน้าตั้งแต่ก้าวแรก ทับสะแกตอนเที่ยงคืน ไม่เคยเงียบสนิทขนาดนี้มาก่อน ไอ้โคมไฟทางเดินนั่นอีก แปลก ติดเฉพาะตอนคนเดินผ่าน ไอ้ผมก็ไม่ได้คิดอะไร เดินท่อมๆเข้าไปในป่าช้า มองหาหลุมศพยาย อากาศมันเย็นยะเยือก เย็นจนขนลุกชันไปทั้งตัว ทั้งที่เมื่อกลางวันแดดเปรี้ยงจนแสบผิว แล้วก็เริ่มรู้สึก ดินใต้เท้ามันยวบ ยวบเท่ากันเป๊ะ ทุกก้าว เหมือนมีใครเอาน้ำหนักมากดไว้ ตอนแรกคิดไปเอง คงคิดมากไป แต่เสียง เสียงเหมือนคนเดินตาม ไม่ใช่เสียงเท้าเรา เบากว่า เหมือนเด็ก หันไป ไม่มีใคร เดินต่อ โคมไฟติด ดับ ติด ดับ ตามจังหวะก้าว เสียงเด็กนั่นใกล้เข้ามา แม่ เสียงกระซิบ ข้างหู ยาย ไม่ได้ฝังตรงนี้